สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดตกค้างทุกคู่นะครับ แล้วก็รวมถึงบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนะครับ มีผลการแข่งขันดังนี้นะครับ เอานัดตกค้างวันอื่นก่อนนะครับ ก็เป็นวัตฟอร์ดนะครับ เปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ1-1นะครับ ก็เป็นเชนลองนะครับทำสถิติใหม่นะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับยิงประตูลูกที่เร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับ ใช้เวลาแค่ 6 วินาทีนะครับ ก็เซาท์แฮมป์ตันก็เสมอกับวัตฟอร์ดไปนะครับ ส่วนอาร์เนเกรนะครับก็มาตีเสมอให้กับวัตฟอร์ดนะครับเป็น 1-1 นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนคู่เมื่อวานนะครับก็เป็นสเปอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้ 1-0 นะครับ สเปอร์ได้ประตูชัยจากคริสเตียนเอริกเซนนะครับนาทีที่ 88 นะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับมาดูสถิติของสเปอร์นิดนึงนะครับ สเปอร์มีโอกาสยิงทั้งหมด 29 ครั้งนะครับ ก็เข้ากรอบ 5 ครั้งเป็น 1 ประตูนะครับ การครองบอล 79% การส่งบอลนะครับ 713 ครั้ง ความแม่นยำในการส่ง 87% นะครับ ฟาวล์ 7 ใบเหลือง 1 นะครับ แล้วก็ 2 ล้ำหน้า แล้วก็ 6 เตะมุมนะครับ นี่คือสถิติของสเปอร์ ส่วนทางฝั่งไบรตันนะครับ มีโอกาสยิง 6 ครั้ง เข้ากรอบ 1 ครั้ง ครองบอล 21% นะครับ การส่งบอล 194 ครั้ง ความแม่นยำในการส่ง 52% นะครับ ฟาวล์ 13 ใบเหลือง 2 นะครับ ล้ำหน้า 1 และเตะมุม 3 นะครับไบรตันก็ยังแย่อยู่นะครับ เพราะอยู่ในโซนตกชั้นนะครับ สเปอร์ก็อันดับ 3 ชัดเจนนะครับ ส่วนคู่ที่แข่งขันเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เป็นวูฟแฮมป์ตันนะครับ เปิดบ้านนะครับ เอาชนะอาร์เซนอลได้ 3-1 นะครับ ก็รูเบนเนวิสนะครับ แมตต์ โคเฮตี้นะครับ แล้วก็ดิโก้โจต้านะครับ ก็ยิงคนละ 1 ประตูนะครับ ให้วูฟ เก็บชัยเหนืออาร์เซนอลได้นะครับ เป็นไปตามคาดจริงๆนะครับ เพราะว่าวูฟเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับ ในขณะที่อาร์เซนอลได้ 1 ประตูจากปาปาทาโนปูลอสนะครับ นาทีที่ 80 นะครับ ก็ชัยชนะในแมตช์นี้ของวูฟนี่ทำให้วูฟนี่อยู่กลางๆตารางเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้อาร์เซนอลพูดถึงอาร์เซนอลนิดนึงนะครับ อาร์เซนอลเหนื่อยเลยเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับ 5 นะครับ ก็ทำให้เชลซีกับสเปอร์เนี่ยมีเขาเรียกว่าพื้นที่แชมเปี้ยนลีกที่ชัดเจนมากๆนะครับ ก็ดูสถิตินิดนึงนะครับ วูฟแฮมป์ตันมีโอกาสยิงทั้งหมด 11 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งนะครับครองบอล 29% นะครับ การส่งบอล 285 ครั้ง ความแม่นยำในการส่ง 74% ฟาวล์ 12 2 ใบเหลือง 1 ล้ำหน้าและ 5 เตะมุมนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเองเนี่ยยิงทั้งหมด 11 ครั้งนะครับ เข้ากรอบครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ได้ประตูเดียวนะครับ แม่ยิงน้อยจริงๆนะครับแล้วก็การครองบอล 71% การส่งบอล 690 ครั้งความแม่นยำในการส่ง 88% นะครับฟาวล์ 9 ใบเหลือง 3 ล้ำหน้า 3 แล้วก็ 5 เตะมุมนะครับอาร์เซนอลแพ้ในแมตช์นี้นี่ไม่เป็นผลดีกับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ ส่วนปิดท้ายด้วยคู่นี้นะครับก็อย่าไปหวังพึ่งอะไรมากมายนะครับก็ผมเข้าใจแฟนแมนยูเลยครับเล่นอย่างเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 0-2 นะครับซิตี้ได้ประตูจากเบรนาโดซิลวาครับในนาทีที่ 54 และเดบรอยนะครับขออภัยครับเลรอยซาเน่นะครับในนาทีที่ 66 นะครับตอกย้ำชัยชนะนะครับฟอร์มในแมตช์นี้เนี่ยผมไม่ขอพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าแฟนแมนยูเห็นแล้วนะครับแฟนบอลทั่วโลกเห็นแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ใช่ทีมเดิมที่เคยขับเคี่ยว แบบว่าสู้ในถิ่นของตัวเองแบบโอลด์แทรฟฟอร์ดเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วนะครับก็ ดูสถิตินิดนึงนะครับ แมนยูมีโอกาสยิงทั้งหมด 12 ครั้งนะครับเข้ากรอบแค่ลูกเดียวนะครับ แล้วก็การครองบอลนะครับ 36% การส่งบอล 403 ครั้งความแม่นยำในการส่ง 79% นะครับฟาวล์ 12 เหลืองแล้วก็ 1 เตะมุมนะครับไม่ล้ำหน้ายิงน้อย ยิงครั้งเดียวเองนะครับเล่นในบ้านนะครับต่อบอลก็น้อยนะครับครองบอลก็น้อยนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มีโอกาสยิงทั้งหมด 8 ครั้งนะครับเข้ากรอบ 5 ครั้งเป็น 2 ประตูนะครับโอ้โหต่างเลยนะครับนี่ขนาดทีมเยือนนะครับแล้วก็ครองบอล 64% การส่งบอล 701 ครั้งนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยแล้วก็ความแม่นยำในการส่งนะครับ 86% นั่นก็หมายความว่า จังหวะเอาตัวรอดของซิตี้เนี่ยสุดยอดนะครับแล้วก็ฟาวล์ 10 ครั้ง 2 เหลือง 2 ล้ำหน้า 1 เตะมุมนะครับความพ่ายแพ้ของแมนยูในแมตช์นี้นะครับ เกือบทุกเรื่องเลยนะครับมันอะไรที่โซชาต้องปรับปรุงนะครับโซชาเขารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องทำใจนะครับว่าต้องเคลียร์อะไรบ้างนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูอันดับตารางคะแนนล่าสุดในเวลานี้ก่อนดีกว่านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับแข่ง 35 นัดนะครับ เตะเท่าลิเวอร์พูลแล้วครับมี 89 คะแนนนะครับมานำลิเวอร์พูล1แต้มนะครับอันดับ2ลิเวอร์พูลนะครับแข่ง 35 นัดมี 88 คะแนนครับเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลเองก็คงเสียดายนะครับเสียดายแล้วก็ซิตี้เองนี่ก็ โหมันเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้อีกแล้วนะครับสเปอร์อันดับ3นะครับอันดับ3แบบแบเบอร์ด้วยนะครับแบเบอร์คือแบบว่าโอ้สบายใจเลยครับก็แข่ง 35 นัดเท่ากันครับมี 70 คะแนนนะครับตามด้วยเชลซีนะครับแข่ง 35 นัดมี 67 คะแนนครับนั่นก็หมายความว่าถ้าสเปอร์เก็บชัยไปเรื่อยๆเนี่ยการันตีที่ 3 แน่นอนนะครับในขณะที่เชลซีอาร์เซนอลแมนยูถ้าเชลซีไม่พลาดเลยนะครับแต่มันจะมีแมตช์หน้านี่นะครับที่วันอาทิตย์เนี่ยที่เชลซีจะไปเยือนแมนยูนะครับถ้าคู่นี้เนี่ยจบด้วยการเสมอหรือ มีผลแพ้ชนะถ้าเชลซีชนะอันดับ top 4 ชัดเจนมากนะครับก็ลองดูวันอาทิตย์นี้เนี่ยลุ้นแน่นอนนะครับอันดับ5อาร์เซนอลนะครับแข่ง35นัดมี66คะแนนแล้วก็แมนยูนะครับเมื่อคืนแพ้แมนซิตี้เนี่ยเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ย แมนยูเนี่ยเหลือถ้าผมจำไม่ผิดนี่เหลือ3นัดเนาะ3นัดเยือนใครบ้างเนี่ยผมทำโปรแกรมให้นะครับก็ตามหลัง top พื้นที่ top four อีกแค่3คะแนนนะมันเป็นอะไรที่ทำได้อยู่แล้วนะครับต้องเชียร์หน่อยนะครับก็ตามนี้นะครับดูวูฟดีๆนะครับ วูฟเมื่อคืนนี้เก็บชัยเหนืออาร์เซนอลได้นี่มาอยู่อันดับ7เลยนะครับถือว่าเป็นมีทีมที่ดีและโค้ชที่ดีนะครับส่วน3อันดับท้ายตารางนะครับเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับแข่ง35นัดมี14คะแนน ฟูแล่มนะครับตกชั้นเหมือนกับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ23คะแนนแล้วก็เป็นคาร์ดิฟนี่นะครับคาร์ดิฟกับไบรตันนี่ครับต่างกัน3คะแนนนะครับมันเกิดอะไรขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับลูกได้เสียนะครับคาร์ดิฟเนี่ยลบ35คาร์ดิฟเสียเปรียบนะครับแล้วตามอีก3คะแนน3แต้มนะครับแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวดูโปรแกรมกันนะครับ ส่วนอันดับดาวซัลโวล่าสุดนะครับก็จะมี3คนนะครับกุนโอบาเมยองซาร่านะครับ19ลูกเท่ากันนะครับ ส่วนอันดับ4เลยนะครับเพราะว่ามีอันดับ1 3คนอันดับ4เป็นซาเน่ขออภัยครับมาเน่นะครับ18ลูกนะครับแล้วก็ตามด้วยลาฮีมและเคนะครับ17ลูกเท่ากันนะครับ ส่วนจอมแอสซิสต์นะครับก็จะเป็นอาซานะครับ13ครั้งนะครับอีริกเซนแลนเฟเชอร์นะครับก็12ครั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยลาฮีมและซาเน่นะครับ10ครั้งเท่ากันนะครับ ส่วนใบเหลืองมากสุดนะครับก็เป็นกาปูนะครับ12ใบเหลืองนะครับเจฟเฟอร์สันเลอมา11นะครับฟาเบนชาแลนเบนเน็ตนะครับลุคชอแล้วก็โฮเลบัสนะครับก็11ใบเหลืองเท่ากันนะครับ ส่วนใบแดงมากสุดนะครับก็เป็นเบียร์ฮอยเบิร์กกับเวสมอร์แกนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการพูดโปรแกรมที่เหลือนะครับโปรแกรมที่เหลือของซิตี้ก่อนนะครับให้เกียรติจ่าฝูงก่อนเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับซึ่งเบิร์นลีย์เองเนี่ยในเวลานี้เนี่ยเล่นในบ้านมีความแข็งแกร่งจริงอยู่นะครับแต่ไม่น่าที่จะต้านทานเกมรุกของซิตี้ได้นะครับโอกาสชนะของเบิร์นลีย์นะครับมี 4% แค่นั้นเองซิตี้ 83% นะครับอันนี้ก็เป็นเกมวันอาทิตย์ของซิตี้นะครับแล้วก็จะมาเล่นเกมวันอังคารนะครับกับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญเหมือนกันนะครับก็เลสเตอร์นี่จะคือซิตี้เล่นในบ้านเนี่ยด้วยทุกอย่างครับบรรยากาศต่างๆเนี่ยโอกาสที่เลสเตอร์จะชนะมีแค่ 4% แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ย ปิดท้ายด้วยเกมนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยเกมนี้ครับไบรตันนะครับเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้แมตช์นี้นี่ไบรตันนี่ต้องสู้สุดชีวิตนะครับเพราะว่าไบรตันเนี่ยถ้าจะไม่ตกชั้นแมตช์นี้ต้องมีคะแนนนะครับก็ซิตี้นี่ต้อง3คะแนนอยู่แล้วนะครับซิตี้นี่เขาไม่ปล่อยแน่นะครับก็มีโอกาสที่ไบรตันเนี่ยจะต้านไม่อยู่นะครับส่วน โปรแกรมนะครับโปรแกรมรอบชิงชนะเลิศนะครับก็จะเป็นวันที่18พฤษภาคม5ทุ่มนะครับซิตี้อาจจะได้3แชมป์ก็ได้ปีนี้นะครับก็จะเล่นที่สนามกลางนะครับถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นเวมบลีย์หรือเปล่านี่นะครับก็จะเล่นกับวัตฟอร์ดรอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนซิตี้ก็มีโปรแกรมประมาณนี้นะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่เหนื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับก็ เป็นเกมวันเสาร์นี้นะครับ ช่วงเวลาประมาณขออภัยครับ วันศุกร์ช่วงตี 2นะครับก็จะเป็นเช้าวันเสาร์แล้วนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับก็แมตช์นี้นี่ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะถึง 90% นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยมีแค่ 3% นะครับก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแต่ฟุตบอลลูกกลมๆก็ต้องดูกันนะครับแล้วก็โปรแกรมของลิเวอร์พูลในวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่2พฤษภานะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปเยือนบาร์เซโลนาก่อนนะครับซึ่งดูจากสถิตินะครับ บาร์เซโลนามีโอกาสชนะ 54% นะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะแค่ 21% นะครับอันนี้ก็ต้องลุ้นกันช่วงตี 2ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับส่วนพอจบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจากนั้นนะครับวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคมนะครับก็จะเป็นเวลาช่วงประมาณตี 1:45นะครับก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลเล่นในบ้านในเวลานี้เนี่ยฮอตมากนะครับโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะนะครับมี 70% นิวคาสเซิลมี 10% นะครับ ถัดจากนิวคาสเซิลนะครับก็จะเล่นในบ้านนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับบาร์เซโลนานะครับซึ่งในแมตช์ต้องดูผลในแมตช์แรกนะครับก็เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพุธนะครับช่วงตี 2นะครับ น่าจะเป็นคืนวันอังคารนะครับก็ตามนี้นะครับ ส่วนเกมปิดท้ายฤดูกาลของลิเวอร์พูลนะครับก็ช่วง3ทุ่มวันที่12นะครับพฤษภาคมนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับแมตช์นี้เนี่ยก็ต้องดูผลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับว่าเขาจะพลาดไหมนะครับเขาไม่พลาดเขาก็จะใช้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็เล่นให้ครบนะครับแต่ต้องเก็บชัยให้ได้ทุกนัดนะครับก็ เล่นกับวูฟนะครับไม่ง่ายบอกแค่นี้นะครับ ส่วนโปรแกรมที่เหลือของทีมต่อไปนะครับก็คือสเปอร์นะครับสเปอร์จะเล่นในบ้านนะครับวันเสาร์ที่27นะครับช่วงเวลา 6:30 นนะครับก็จะเล่นกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแมตช์นี้โอกาสชนะของสเปอร์คือ 66% นะครับแล้วก็เวสต์แฮมมีโอกาสชนะแค่ 14% นะครับ หลังจากที่เล่นกับเวสต์แฮมเสร็จนะครับสเปอร์ต้องเปิดบ้านนะครับ วันพุธที่ 1 พฤษภาคมนะครับรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับนัดนี้เนี่ยสเปอร์เล่นในบ้านสนามใหม่เนี่ยมีโอกาสชนะ 40% นะครับในขณะที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับมาเยือนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอกาสชนะแค่ 32% นะครับพอจบ เล่นการแจ็กเสร็จนะครับสเปอร์ต้องกลับมาเล่นในเกมวันเสาร์นะครับช่วงเวลาประมาณ 18:30 น.นะครับกับบอร์นมัธนะครับสเปอร์จะไปเยือนบอร์นมัธนะครับบอร์นมัธเองเนี่ยเล่นในบ้านนะครับคือเล่นในครบแมตช์มากกว่านะครับก็มีโอกาสชนะ 23% นะครับแต่สเปอร์นะครับมาเยือนบอร์นมัธเนี่ยมีโอกาสชนะ 52% นะครับสเปอร์มีความสเปอร์ต้องเก็บเขาเรียกว่าอะไรครับ3แต้มทุกนัดเท่านั้นนะครับถึงจะการันตีอันดับ3นะครับ เสร็จจากเกมบอร์นมัธนะครับต้องไปเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับในวันที่9นะครับ9พฤษภาคมช่วงตี 2นะครับก็ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยเล่นแมตช์ที่2เนี่ยก็ต้องดูจากผลแมตช์แรกด้วยว่าสเปอร์เนี่ยต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับสเปอร์นะครับอันนี้ผมคิดกลางๆเฉยๆปิดท้ายด้วยนี้ครับ งานหนักหน่อยนะครับสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันระยะหลังกำลังฟอร์มดีนะครับในขณะที่สเปอร์เนี่ยต้องการ3แต้มเพื่อการันตีอันดับ3นะครับแต่จริงๆแล้วผมเชื่อนะครับว่าสเปอร์เนี่ยจะเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับก็ปิดท้ายตามนี้นะครับ ส่วนโปรแกรมที่เหลือของสโมสรเชลซีนะครับตอนนี้เชลซีอยู่อันดับ4นะครับก็เริ่มจากเกมนี้ก่อนนะครับเกมวันอาทิตย์นี้นะครับช่วง 4 ทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแมนยูนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับแมนยูมีโอกาสชนะ 36% นะครับเท่ากับเชลซีเลยนะครับคู่นี้สูสีนะครับแต่ต้องดูฟอร์มของแมนยูอีกทีนะครับว่าจะเล่นได้เหมือนเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่นะครับถ้าเล่นได้แค่นี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เชลซีจะบุกมาเก็บชัยนะครับก็รอดูกันก่อนนะครับ พอไปเยือนแมนยูเสร็จนะครับเชลซีนะครับต้องมาเล่นเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนะครับไปเยือนไอท่าแฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็ แมตช์นี้นะครับเล่นกันช่วงตี 2ของวันที่3พฤษภาคมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเชลซีจะกลับมาในเกมวันอาทิตย์นะครับพรีเมียร์ลีกช่วง 2 ทุ่มนะครับเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของวัตฟอร์ดนะครับเชลซีเนี่ยมีโอกาสชนะ 66% นะครับในขณะที่วัตฟอร์ดนะครับมีโอกาสชนะ 13% นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเชลซีนะครับ จบจากเกมวัตฟอร์ดนะครับเชลซีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับในวันที่ 10 พฤษภาคมช่วงตี 2นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับเชลซีเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายพรีเมียร์ลีกนะครับ 12 พฤษภาคมนะครับไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับแมตช์นี้นี่มีความสำคัญกับเชลซีมากนะครับเพราะว่า ถ้า คือเชลซีต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นนะครับถึงจะได้ที่4นะครับแต่เชื่อว่าเชลซีทำได้นะครับ เรามาดู3เกมสุดท้ายของแมนยูบ้างนะครับแมนยูนะครับในวันที่28นะครับช่วง 4 ทุ่มครึ่งก็จะเล่นกับเชลซีนะครับโอกาสชนะครับ 36% เท่ากับเชลซีเลยนะครับอันนี้ก็คือแมตช์ที่36ของแมนยูนะครับหลังจากนั้นนะครับแมนยูนะครับก็จะไปเยือนนะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับวันอาทิตย์ที่5พฤษภาคมนะครับช่วง 2 ทุ่มนะครับแมนยูเองเนี่ยไปเยือนฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เนี่ยบางทีเนี่ยก็คือทีมนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วครับแมนยูต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นนะครับ โอกาส ที่แมนยูจะชนะนะครับมีถึง 71% นะครับ แล้วก็แมนยูก็จะได้พักยาวเลยนะครับก็จะเล่นแมตช์สุดท้าย12พฤษภาคมนะครับ จบฤดูกาลนะครับเวลา 3 ทุ่มแมนยูนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของคาร์ดิฟแมตช์นี้ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่า 1 แมนยูเนี่ยต้องลุ้น top 4นะครับต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นในขณะที่คาร์ดิฟนะครับคาร์ดิฟเนี่ยจะตกชั้นหรือไม่ตกชั้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่นัดนี้ด้วยนะครับจำเป็นที่ต้องเก็บ3แต้มนะครับเพื่อลุ้นกับไบรตันนะครับก็ลองดูกันนะครับว่าจะจบยังไงนะครับอันนี้ก็คือ3แมตช์สุดท้ายของแมนยูนะครับหมดแล้วนะครับ เรามาดูโปรแกรมที่เหลือของสโมสรอาร์เซนอลมากนะครับอาร์เซนอลนะครับมีเกมที่จะไปเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปเยือนเขานะครับก็เลสเตอร์มีโอกาสชนะ 35% นะครับในขณะที่อาร์เซนอลมีโอกาสชนะ 39% นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่าเกมในบ้านก็แพ้เกมเยือนเมื่อคืนก็แพ้นะครับแมตช์วันอาทิตย์นี้นะครับไปเยือนเลสเตอร์เนี่ยต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นนะครับถ้าจะเล่น top 4นะครับก็ถ้าแพ้เนี่ยก็น่าจะ มีโอกาสสูงที่จะอดเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ไปเยือนเลสเตอร์เสร็จนะครับก็จะมาเล่นเกมแรกนะครับเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนะครับในวันที่3พฤษภาคมนะครับช่วงตี 2อาร์เซนอลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเลนเซียนะครับ จากนั้นนะครับวันอาทิตย์ที่5นะครับ5พฤษภาคมเนี่ยอาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันนะครับแมตช์นี้ก็ใช่ว่าจะง่ายนะครับเพราะไบรตันเนี่ยหนีตกชั้นนะครับแต่อาร์เซนอลเล่นในบ้านเนี่ยมีความได้เปรียบนะครับโอกาสของเอาชนะของอาร์เซนอลนะครับมี 70% นะครับไบรตันมีแค่ 11% นะครับ แล้วก็จะ ในวันที่10นะครับวันที่10พฤษภาคมบาเลนเซียนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกนะครับในวันที่12พฤษภาคมนะครับ ช่วง3ทุ่มเบอร์ซี่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับแมตช์นี้ก็ต้องสู้นะครับต้อง3แต้มอย่างเดียวสำหรับอาร์เซนอลนะครับ เป็นไงบ้างครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็โปรแกรมที่เหลือของทั้ง4ทีมนะครับที่ลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ6ทีมขออภัยนะครับก็จัดให้หมดแล้วนะครับว่าใครเนี่ยมีโอกาสได้เปรียบนะครับอันดับแรกเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับที่เก็บ3แต้มสำคัญได้นะครับและกลับไปเป็นจ่าฝูงนะครับนำลิเวอร์พูล1แต้มนะครับแต่มันยังเหลือเกมการแข่งขันอีก3นัดนะครับที่จะต้องลุ้นกันนะครับแต่ลึกๆแล้วผมเชื่อนะครับไม่ได้ว่าแฟนลิเวอร์พูลนะครับเชื่อว่าซิตี้น่าจะทำได้นะครับส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็ต้องมองไปถึงเขาเรียกว่าทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับใช้คำนี้ดีกว่านะครับโอกาสเนี่ย ถ้ามันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันแค่พลิกฝ่ามือแค่นั้นเองนะครับมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับลูกฟุตบอลลูกกลมนะครับก็รอลุ้นกันนะครับสำหรับทุกทีมนะครับพูดถึงเรื่อง top 4นิดนึงนะครับตอนนี้สถานการณ์ของ top 4เนี่ยก็เป็นสเปอร์เนี่ยได้เปรียบละตอนนี้นะครับได้เปรียบแล้วก็ตามมาด้วยเชลซีก็ได้เปรียบนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ความพ่ายแพ้ของอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลนี่ผมไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะครับว่า3แต้มสำคัญนี่เขาพลาดได้ยังไงนะครับตั้งแต่เกมในบ้านเกมเยือน มาพลาดอย่างนี้มันเสียหายนะครับก็คอยลุ้นกันต่อนะครับสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่าทีมจะแพ้ซิตี้เมื่อคืนนะครับแต่ผมเชื่อว่าเนี่ยโซชามีการบ้านที่จะต้องทำนะครับแล้วก็ทุกคนรู้นะครับแฟนไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลหรือจะเป็นตัวของโค้ชเองเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่า ใคร อยู่ในเกรดไหนนะครับก็เชื่อว่าต้องมีการปรับทัพแน่นอนนะครับก็รอลุ้นกันซัมเมอร์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ